NUTRI PLUS เครื่องดื่มธัญญาหารสำเร็จรูปชนิดผงผสมน้ำผึ้ง เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมจากธัญญาหาร สี่ ชนิด หนึ่ง ข้าวบดหยาบ สอง ข้าวสาลี สาม ข้าวโอ๊ต และ สี่ ข้าวโพดครับ และยังมีมอลต์สกัด และความหวานที่ได้มาจากน้ำผึ้ง เด็กๆต้องชอบมากๆเลยนะครับ สำหรับคุณแม่ผมจะรับประทานตอนท้องว่างช่วงบ่ายๆครับ NUTRI PLUS อุดมไปด้วยวิตามิน บี สอง ซึ่งมีส่วนช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานจากคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมันตามปกติ และยังช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทอีกด้วยนะครับ ยังมีส่วนช่วยคงสภาพของผิวหนังของเราด้วย เป็นเครื่องดื่มที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ สามารถดื่มได้สบายๆครับ หนึ่งห่อมี สิบสอง ซอง พกพาสะดวกครับ รับประทานง่ายมากครับ หนึ่งซองต่อน้ำร้อน หนึ่งแก้ว คนให้ละลายเข้ากัน NUTRI PLUS ข้าวบดหยาบ ข้าวโอ๊ต ข้าวสาลี ข้าวโพด สี่ชนิดสำคัญประกอบอยู่ในหนึ่งซองนี้ครับ หนึ่งแพ็คมี สิบสอง ซอง ถ้าไม่ดีไม่บอกต่อจริงๆนะครับ NUTRI PLUS by ZHULIAN